รับเข้าสู่รายการโป๊ยหยี่ชี้ชะตานะคะ เราพบกันเป็นประจำแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 16:30 น.โดยประมาณนะคะ ถึงเวลา 17:55 น.ค่ะ กับเรื่องราวของโหราศาสตร์ เรื่องราวของการดูดวงนะคะ และแน่นอนว่าวันสุดท้ายปลายสัปดาห์แบบนี้ค่ะ เราจะอยู่กับเรื่องราวของโหราศาสตร์ทางจีนนะคะ กับอาจารย์ภูมิพัฒน์มั่งคั่งสกุลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับปาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก็กลับมาพบกันเป็นประจำกับวันศุกร์นะคะ วันสุดท้ายปลายสัปดาห์กับอาจารย์ภูมิพัฒน์กับเรื่องราวของโหราศาสตร์ในแบบจีนนะคะ และแน่นอนว่าวันนี้ค่ะอาจารย์เป็นวันที่ 30 เดือนกันยายน 2554 นอกจากที่จะเป็นวันสิ้นเดือนแล้วเป็นวันศุกร์ปลายสัปดาห์
ครับ
เป็นวันที่หลายๆ คนบอกว่าเงินเดือนออกในวันนี้นะคะ ความพิเศษอีกนิดนึงในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคือเป็นวันที่สถานีโทรทัศน์ SMMTV ของเราเปิดมาครบรอบ 1 ปี
ครับ
นะคะแล้วก็ยังเป็นวันครบรอบของรายการโป๊ยหยี่ชี้ชะตาด้วยค่ะ ก็เรียกว่า
ครบรอบ1 ปี
1 ปีผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะอาจารย์เพราะอาจารย์ก็อยู่มาตั้งแต่ตอนแรกแต่เองก็เพิ่งมาตอนช่วงหลังๆแล้วนะคะ
ครับ ครับ ฮะ
ยังไงก็ต้องเรียกได้ว่าก็แสดงความยินดีกันกับทีมงานทุกๆท่านที่ร่วมงานกันมาเป็นเวลา 1 ปีด้วยนะคะแล้วก็ในอาทิตย์หน้าค่ะรายการของเราก็จะมีการปรับเวลากัน
ฮะ
อีกเล็กน้อยนะคะก็จะมาพบกับคุณผู้ชมเร็วขึ้นค่ะเป็นเวลา 16 นาฬิกานะคะถึงเวลา 17:30 น.ค่ะเร็วขึ้นอีกครึ่งชั่วโมงแต่ว่าเวลาร่วมของรายการก็ยังคงเป็น 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะยังครบถ้วนเต็มอิ่มกับ 3 ช่วงเวลาเหมือนเดิมค่ะและเพิ่มเติมกับการรับชมนะคะผ่านทางช่อง SMMTV Sport Variety ค่ะในเดือนพฤศจิกายนนะคะเราจะเพิ่มช่องทางการรับชมผ่านดาวเทียมเพิ่มเติมอีก 1 ดาวเทียมค่ะเป็นจานดาวเทียมน้องใหม่ที่ชื่อว่าวันสกายนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมช่อง SMMTV Sport and Variety ผ่านทางดาวเทียมวันสกายได้ที่ช่อง 122 ค่ะแต่ว่า จะเริ่มในวันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะยังไงก็รอติดตามชมกันด้วยก็แล้วกันค่ะเหมือนเช่นเคยค่ะอาจารย์ต้องเรียนถามอาจารย์ว่าในวันนี้เนี่ยวันที่ 30 กันยายน 2554 ตรงกับวันนักกษัตริย์อะไรแล้วก็เดือนนักกษัตริย์อะไรคะอาจารย์
ครับก็วันนี้วันศุกร์ที่30นะฮะ
ค่ะ กันยายนค่ะ
กันยายน 2554 นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ตรงกับวันชวดนะฮะ
ค่ะ
นักกษัตริย์ชวดนะฮะแล้วก็ตรงกับเดือนละกานะฮะแล้วก็เป็นปีเถาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นี่นะครับวันชวดนี่นะครับก็จะโฉลกนะครับหรือว่าสมพงษ์กับท่านที่เกิดใน ปีวอกปีมะโรงนะครับรวมถึงท่านที่เกิดในปีฉลูนะครับ
ค่ะ
ท่านที่เกิดในปีเหล่านี้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับในทางหลักการของทางโป๊ยหยี่และดวงจีนนะครับ ทำการแดงต่างวันนี้ก็จะราบรื่นนะครับเช่นกันนะครับวันนี้วันชวดนี้ก็จะชงนะฮะกับท่านที่เกิดในปีมะเมียทุกรอบนะฮะทุกรอบอายุนะครับท่านที่เกิดในปีมะเมียวันนี้ก็
ค่ะ
อาจจะมีจิตใจที่ไม่ค่อยปลอดโปร่งนะครับอาจจะมีความเครียดนะฮะมีความเศร้านะฮะหรือว่ามีความขุ่นมัวนะฮะในเรื่องราวต่างๆในการดำเนินชีวิตนะครับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เช่นกันนะครับในเดือนนี้ซึ่งยังถือว่าเป็นเดือนละกาอยู่นี่นะครับ ในทางดวงจีนนี่ถือว่าเดือนนี้ เป็นเดือนละกาเนี่ยซึ่ง จะชงกับปีมันเองคือปีเถาะนะฮะดังนั้นเนี่ยกิจการอะไรต่างๆที่สำคัญนี่นะครับ ก็คงจะต้องให้หมดสิ้น เดือนละกาไปก่อนนะครับก็คือว่าช่วงประมาณสักวันที่8นะฮะวันที่8ตุลาคมไปแล้วนี่นะครับก็จะเข้าสู่
ค่ะ
นักกษัตริย์ เดือนจอนะครับซึ่งเดือนจอในเดือนหน้านี่นะฮะแต่ว่าต้องเริ่มประมาณวันที่8ไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะเหมาะที่จะทำการในเดือนต่างที่สำคัญนะครับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวกันนะฮะ เดือนนี้นะฮะเดือนนี้ในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ต้องขอส่งแรงใจแล้วก็ ส่งความห่วงใยไปนะครับ
อืม
ยังพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดต่างๆ
ค่ะที่
ที่ประสบภาวะน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ก็เรียกได้ว่ามีหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงตอนนี้จังหวัดหลักๆที่เป็นจังหวัดใหญ่ๆอย่างเช่นเชียงใหม่ก็ประสบปัญหาน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะคะ
ท่วม
ยังไงก็เรียกได้ว่าต้องร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือกันเพื่อที่จะผ่านพ้นภัยพิบัติในครั้งนี้ไปด้วยกันพร้อมกันทางประเทศ เพราะว่าทางกรุงเทพมหานครเองก็เริ่มที่จะอย่างเมื่อเช้านี้ที่ชมข่าวนะคะ อาจารย์ก็มีน้ำที่ไหลเข้ามาทางจากทางรังสิตแล้ว รวมถึงมาเข้ามาทางดอนเมืองแล้วยังไงก็ต้อง
รอบนอก
เตือนถึง พ่อแม่พี่น้องทั้งต่างจังหวัดเองแล้วก็กรุงเทพเองที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของอุทกภัยแล้วก็ติดตามข่าวกันอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะแล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมรวมถึงช่องทางการบริจาคต่างๆค่ะก็สามารถที่จะร่วมกันบริจาคได้นะคะก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวในวันนี้กันค่ะขออนุญาตย้ำถึงเรื่องของ SMS กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะส่ง SMS เข้ามาดูดวงกับอาจารย์ภูมิพัฒน์มั่งคั่งสกุลค่ะสามารถทำได้โดยการพิมพ์คำว่าทีวีนะคะเว้นวรรคแล้วตามด้วยข้อความของท่านค่ะส่งมาที่หมายเลข 4890000 ค่ะข้อความของท่านนะคะก็จะต้องประกอบไปด้วยวันเดือนปีเกิดของท่านค่ะเวลาเกิดนะคะแล้วก็เพศของท่านค่ะถ้าเป็นเพศอะไรเพศชายหรือเพศหญิงให้ระบุมาด้วยนะคะและหนึ่งคำถามที่ท่านอยากทราบค่ะหมายเลข SMS ของเรานะคะ 890000 ค่ะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันในรายการค่ะก็ 022768528-9 ค่ะ 022768528-9 ค่ะในวันนี้มีเรื่องที่จะเรียนถามอาจารย์ในช่วงแรกนี้นะคะ
ครับ
เกี่ยวกับดวงจีนหรือว่าเกี่ยวกับโป๊ย มีอยู่หนึ่งคำถามด้วยกันค่ะอาจารย์
ครับ
คือถามว่าการเสริมดวงชะตาค่ะคืออาจารย์จะพูดถึงเรื่องราวของการปรับเสริมดวงชะตาในรูปแบบต่างๆก็เลยสงสัยว่าการเสริมดวงชะตาในทางโป๊ยหยี่เนี่ยมีวิธีการอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับก็ โป๊ยหยี่ชี้ชะตานี้นะครับหรือดวงจีนนะฮะในการดูแบบดวงจีนเนี่ย
ค่ะ
ก็ดูทั้งดวงชะตาแล้วก็จะมีคำแนะนำนะฮะแนะนำต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับการปรับเสริมดวงชะตา
ค่ะ
นะฮะให้ชะตาชีวิตเนี่ยดีขึ้นกว่า ในพื้นดวงชะตานะครับทีนี้เนี่ยการปรับเสริมดวงชะตาเนี่ยในทางโป๊ยหยี่นี่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะมี2วิธีนะครับ
ค่ะ
คือ1เนี่ยนะฮะ ปรับเสริมด้วยฮวงจุ้ย
ค่ะ
นะฮะโดยการ คำนวณหาธาตุที่ในดวงชะตาเราต้องการนะฮะแล้วก็ไปอิงกับพวกทิศทางที่เป็นทิศของธาตุนั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เช่นทิศหัวนอนนะฮะหรือว่าทิศในการเลือกซื้อบ้านนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าการไปประกอบอาชีพต่างๆในทิศทางต่างๆที่โฉลกกับดวงชะตา
ค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยก็จะคำนวณออกมาจากวันเดือนปีและเวลาเกิดนะฮะในกระบวนการทางดวงจีนหรือทางโป๊ยหยี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรับเสริมอีกตัวหนึ่งก็คือ ปรับเสริมด้วยพลังแห่งความดีในรูปแบบต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจุดนี้นี่นะครับ หัวใจหลักนี่นะฮะหัวใจสำคัญในดวงจีนหรือในโป๊ยหยี่นะครับก็คือการนำวันเดือนปีและเวลาเกิดเนี่ย มาเทียบหาธาตุหานักษัตริย์และก็มาคำนวณนะฮะคำนวณหาในแต่ละท่านว่า ท่านผู้ชมแต่ละท่านเนี่ยเกิดในวันเดือนปีและเวลาต่างๆนี้เนี่ยนะฮะเมื่อคำนวณออกมาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมแต่ละท่านเนี่ยต้องการธาตุใดเป็นธาตุปรับเสริมดวงชะตาเราก็จะนำความหมายของธาตุนั้นๆเนี่ยมาให้คำชี้แนะแนะนำแล้วเมื่อไปปฏิบัติตามเนี่ยก็จะพบกับความสุขและความเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้คือการปรับเสริม
ค่ะจะเป็นเรื่องราวของการปรับเสริมที่เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงเรื่องธาตุค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
ความหมายอื่นๆในเรื่องของธาตุอย่างเช่นการที่ไปเกี่ยวข้องกับสีหรือว่าอาชีพหรืออย่าง หลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็เห็นอาจารย์มีการพูดถึงว่าเป็นบุคคลที่มีธาตุขาดธาตุนี้ก็เลยควรจะประกอบอาชีพในแบบนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างคะอาจารย์
ข้อนี้นะฮะ โป๊ยหยี่เนี่ยนะฮะหรือว่ารายการเราในรายการเราโป๊ยหยี่ชี้ชะตาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดำเนินรายการมานะฮะดูดวงท่านดูดวงชะตาท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาเป็นระยะเวลา1 ปีนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่เป็นแฟนประจำนี่นะครับก็อาจจะคุ้นเคยนะฮะเวลาอาจารย์มาจัดรายการเนี่ยก็จะเวลาดูดวงนี่ก็จะต้องมาบอกกันว่า ท่านผู้ชมเกิดในปีนักษัตริย์อะไรเดือนวันและเวลานักษัตริย์อะไรท่านเป็นคนที่มีดวงกำเนิดธาตุใดนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือจุดตรงนี้นี่นะครับ เรื่องของธาตุเนี่ยเป็นเรื่องหลักในการดูดวงชะตาคือว่าเป็นการคำนวณ
อืม
วันเดือนปีเวลาเกิดออกมาแล้วทุกท่านก็จะมีธาตุประจำตัว
ค่ะ
ทีนี้เรามีธาตุประจำตัวเนี่ยเป็นธาตุใดแล้วเราจะต้องปรับเสริมอย่างไรธาตุใดเป็นธาตุให้คุณธาตุใดเป็นธาตุให้โทษนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ว่าเรื่องของธาตุในดวงจีนนี่นะครับก็จะมีด้วยกัน5ธาตุนะครับ
ค่ะ
นะแต่คำว่าธาตุตรงนี้นี่มันไม่ใช่คำในทางวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะ
ถ้าวิทยาศาสตร์นี่จะมีธาตุนี่จะเป็นพวกอย่างออกซิเจนอย่างเงี้ยเป็นธาตุแต่ว่าอย่าไปปนกับทางคำว่าธาตุในทางวิทยาศาสตร์
อืม ค่ะไม่เหมือนกัน
นะมันคนละ คือคนละความหมาย
ค่ะ
คือธาตุในดวงจีนเนี่ยจะมี5ธาตุด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
คือธาตุดินธาตุทองธาตุน้ำธาตุไม้ธาตุไฟนะอันนี้คือธาตุดวงจีนนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่บางท่านเนี่ยเคยไปดูดวงทางแบบโหราศาสตร์ดวงดาวหรือดูดวงแบบไทยก็ดีนะ
ค่ะ
อันนั้นก็จะมี4ธาตุ
อืม
ธาตุดินน้ำลมไฟ
ค่ะ
นี่จะต่างกันนะฮะทีนี้ทางในกระบวนทางการดูดวงแบบจีนเนี่ยนะฮะ5ธาตุที่ผมกล่าวถึงเนี่ย นะฮะ คือเป็นตัวที่เราจะต้องคำนวณนะว่าดวงแต่ละท่านเนี่ย สมพงษ์หรือว่าต้องการธาตุใด
อืม
ก็ไปคุกคีเกี่ยวข้องกับธาตุนั้นๆนะครับทีนี้การคุกคีเกี่ยวข้องนี่มันจะมีความหมายของธาตุนี่นะฮะมันแปลได้หลายเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสี
ค่ะ
การใช้สีที่การแต่งกายหรือการใช้สีที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย
อืม
ใช้สีที่เป็นธาตุนั้นๆนะฮะ
ค่ะ
เป็นธาตุที่เราต้องการยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเราดวงเราต้องการธาตุปรับเสริมดวงเป็นธาตุไม้
ค่ะ ค่ะ
ธาตุไม้นี่ถ้าเป็นสีนี่คือสีเขียว
อืม
เขียวทุกเฉด
ค่ะ ก็คือตามชื่อเลยธาตุไม้
แต่ ธรรมชาติของไม้นี่เป็นสีเขียว
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นธาตุน้ำเนี่ยถ้าเป็นสีธาตุน้ำนี่ก็คือสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน
ค่ะ ก็เป็นสีของน้ำค่ะ
น้ำก็เหมือนน้ำทะเลน้ำทะเลมหาสมุทร
ค่ะ
สีฟ้าสีน้ำเงินสีกรมท่าสีเทารวมถึงสีดำอันนี้ก็คือจัดอยู่ในหมวดของธาตุน้ำ
อืม
นะฮะ ทีนี้ถ้าเป็นธาตุทองนี่นะฮะ
ค่ะ
ถ้าท่านต้องการธาตุปรับเสริมเป็นธาตุทองเนี่ย
ค่ะ
ธาตุทองก็เหมือนกับสีของทองนะฮะ
อืม
สีธาตุทองนี่คือโลหะในทางดวงจีนเนี่ยคำว่าธาตุทองคือโลหะทุกประเภท
ค่ะ ค่ะ
โลหะเนี่ยถ้าเป็นเงินก็สีเงินใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นทองคำก็สีทอง
ค่ะ
สีเงินสีทองนี่คือสีของธาตุทอง
ธาตุทองค่ะ
รวมถึงสีขาวด้วย
อื มสีขาวด้วยค่ะ
สีขาวคือสีของเพชรเพชรนะฮะเพชรนี่จะขาว
ค่ะก็นับว่าเป็นธาตุทองเหมือนกัน
ก็คือธาตุทองนะทีนี้มันจะมีอีกธาตุหนึ่งธาตุไฟ
ค่ะ ค่ะ
ธาตุไฟก็ธรรมชาติมาจากไฟไฟสีอะไรฮะ
ไฟสี
สีแดง
แดง
สีแดงสีแสด
ค่ะ
สีส้ม
ค่ะ
นะอันนี้ก็คือธาตุไฟ
ค่ะ
ถ้าเราโฉลกกับธาตุไฟเราก็ต้องใช้สีที่เกี่ยวข้องเป็นสีความหมายของธาตุไฟนะฮะ
อืม
แล้วก็ธาตุดิน
ค่ะ
ธาตุดินนี่มันก็มาจากแผ่นดินนะฮะ
ค่ะ
ผืนดินนี่เป็นสีอะไรฮะดินสีอะไรฮะสี
เป็นสีน้ำตาล
น้ำตาลก็ได้สีเหลืองก็ได้
ค่ะ
สีเหลืองสีน้ำตาลนี่คือสีของธาตุดินนะฮะแต่ว่าสีเหลืองกับสีทองนี่มันใกล้เคียงกันนะ
ธาตุดินค่ะ ค่ะ
ถ้าสีทองนี่ต้องเป็นธาตุทองแต่ถ้าสีเหลืองนี่เป็นธาตุดิน
ธาตุทอง ธาตุดินค่ะ
หมดหรือยัง
ดินเมื่อกี้ดินแล้วทองแล้ว
น้ำแล้ว
น้ำแล้วไม้แล้วไฟครบแล้วค่ะ
ไฟแล้วครบหมดนี่คือสี
ค่ะ
ทีนี้ห้าธาตุในดวงจีนเนี่ยครอบคลุมสรรพทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
ในโลก นะฮะ
ค่ะ
ครอบคลุมถึงวิถีชีวิตของผู้คนในทุกยุคทุกสมัยนะฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้คนเรานี่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับอาชีพนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าจะเป็นยุคใดสมัยใดเนี่ยคนเราต้องประกอบอาชีพ
ค่ะ
นะฮะทีนี้ก็เลยเอาความหมายของห้าธาตุเนี่ยมาแปลเป็นอาชีพนะอาชีพของห้าธาตุซึ่งจริงๆแล้วนี่นะฮะในสมัยโบราณที่อาชีพไม่เหมือนสมัยปัจจุบันนะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี่อาชีพจะมากกว่าสมัยก่อน
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์มือถือ แต่ดังนั้นสมัยก่อนจะไม่มีคนที่ทำอาชีพเกี่ยวโทรศัพท์มือถือถูกไหมฮะ
อื มค่ะ
สมัยก่อนสมัยโบราณไม่มีเครื่องบิน
ค่ะ
นะดังนั้นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินเช่นเป็นคนขับเครื่องบินเป็นแอร์โฮสเตส
ก็จะไม่มี
ก็จะไม่มี
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย วิชาโป๊ยหยี่หรือดวงจีนนี่นะฮะซึ่งมีวิวัฒนาการมาเป็นพันๆปีนี่นะครับก็จะต้องมา
ค่ะ ค่ะ
ประยุกต์นะฮะ มาต่อยอดในสรรพอาชีพที่เกิดขึ้นใหม่ๆนะฮะซึ่งมันก็อยู่ในหลักของห้าธาตุนะครับนะแล้วก็
อืม ค่ะ
ว่าไปแล้วเรื่องของอาชีพเรื่องของสีเรื่องของรูปทรงนะฮะ
ค่ะ
รูปทรงทางเลขาคณิต
ค่ะ
นะ รูปทรงนี้นะฮะก็คือว่าถ้าเป็นธาตุทองนี่จะเป็นกลมๆนะกลมๆนี่คือธาตุทอง
ค่ะ ค่ะ
นะ ถ้าเป็นยาวๆนี่จะเป็น ธาตุไม้ก็มาจากธาตุไม้ต้นไม้นี่ยาวๆถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นธาตุดินนี่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ค่ะ
นะฮะสี่เหลี่ยมจะเป็นผืนผ้าหรือจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมคางหมูได้หมดนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นธาตุน้ำเนี่ยนะฮะ รูปทรงจะเป็นคลื่นเป็นรูปคลื่น
อื ม
ทีนี้ตรงจุดนี้นี่นะครับเล่ามาใช้งานยังไงล่ะเอามาใช้งานเนี่ย เช่นเรื่องของการไว้ทรงผม
ค่ะ
สมมติว่าถ้าดวงท่านผู้ใดนี่นะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนี่นะฮะ ต้องการดวง เสริมดวงด้วยธาตุไม้เนี่ย
ค่ะ
การไว้ผมต้องไว้ผมยาว เพราะความหมายของคำว่ายาวนี่นะฮะผมยาวก็คือเหมือนความหมายเหมือนต้นไม้ยาวๆผมยาวก็คือธาตุไม้
อืม ค่ะ
แล้วถ้าไปทำเป็นหยิกเป็นดัดไปดัดนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นลอนใช่ไหมเป็นลอนก็เหมือนเป็นคลื่น
ก็เป็นธาตุน้ำอืม
นะ ถ้าดวงผู้ใดต้องการน้ำต้องการไม้เนี่ย เราก็ต้องไว้ผมยาว
ค่ะ
แล้วก็ไปทำเป็นคลื่นไปดัด แต่ถ้าดวงท่านผู้ใดเนี่ยนะฮะธาตุน้ำเป็นธาตุให้โทษอย่างนี้ไปดัดผมจะไม่ดี
อืม ค่ะ
อันนี้นี่นะฮะต้องไปพิสูจน์ดู แต่ว่า ท่านผู้ชมก็ต้องทราบนะว่าตัวท่านเนี่ยต้องการธาตุใด
ค่ะ
แล้วธาตุใดเป็นธาตุให้โทษถ้าธาตุให้โทษเราก็อย่าไปเกี่ยวข้องผูกพัน
ค่ะ ค่ะ
กับความหมายในเรื่องทิศทางก็ดีในเรื่องของสีก็ดีหรือรูปทรงต่างๆ
ค่ะ
ก็ดีนะฮะอันนี้ท่านต้องทราบ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เรื่องธาตุอีกตัวนึงคือเรื่องของทิศ
ค่ะ
นะฮะ ทิศนี่นะครับก็ดังนี้นะฮะ ถ้า ธาตุน้ำนี่คือทิศเหนือ
ค่ะ
ถ้าท่านใดนี่ต้องการธาตุน้ำปรับเสริมดวงชะตา ท่านจะโฉลกกับทิศเหนือ แล้วเราจะปรับเสริมไงฮะก็นอนหันศีรษะไปทิศเหนือ
อืม ไปทางทิศเหนือค่ะ
นะฮะหรือว่าเลือกซื้อบ้านที่ด้านหลังของบ้านเนี่ยพิงทิศเหนือทิศพักพิงของบ้านเนี่ยพิงทิศเหนือ
ค่ะ ค่ะ
คือธาตุน้ำท่านก็จะมีความโชคดีมีความเฮง
ค่ะ
นะ ถ้าเป็น ธาตุไฟก็จะเป็นทิศใต้
ค่ะ
นะ ทิศใต้ก็คือ เลือกบ้านที่ด้านหลังเป็นทิศใต้
ค่ะ
นะหรือว่านอนหันศีรษะไปทิศใต้
ค่ะ
ถ้าเป็น ธาตุทองธาตุทองคือทิศตะวันตก
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ธาตุดินธาตุดินนี่จะเป็นทิศเฉียง
ค่ะ
ทิศเฉียงจะมีสี่ทิศ
ค่ะ
ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้
ตะวันตกเฉียงใต้ค่ะก็คือทิศเฉียงทั้งหมด
นะฮะ ทิศเฉียงทั้งหมด
ทั้งสี่ทิศ
ทั้งสี่ทิศแต่มันจะมีองศานะ คือว่าปกติ8มันทั้งหมดทิศทางเนี่ยนะฮะ300องศามันจะมีหมด8ทิศ
ค่ะ
นะ ประกอบด้วยทิศตรง4ทิศเหนือใต้ออกตกนี่คือทิศตรง
ค่ะ ค่ะ
และอีก4ทิศก็คือทิศเฉียง
ก็คือทิศเฉียง
ที่เมื่อกี้ที่บอกว่ามีเฉียงอะไรบ้างนะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยในตัวทิศเฉียงเองเนี่ยก็จะมีการแบ่งองศาเป็น3ส่วน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งนี่เป็นธาตุดินนะอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นธาตุไม้ก็ได้
ค่ะ
ธาตุทองก็ได้ธาตุไฟก็ได้อันนี้มันก็ต้องแล้วแต่ ก็ต้องเจาะเป็นในเรื่องขององศาถ้ากรณีทิศเฉียงแต่ถ้าทิศตรงเนี่ยจะบอกว่าถ้าทิศเหนือนี่เป็นทิศ ธาตุน้ำเนี่ยก็คือ รัศมี ที่เหนือหมดนะครับรวมถึงทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกด้วย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในกระบวนการที่คุณปาถามในตอนต้นว่าโป๊ยหยี่หรือดวงจีนนี่นะครับจะมีการปรับเสริมดวงชะตาอย่างไรนี่นะครับก็คือเราจะต้องทราบก่อนนะว่าต้องการธาตุใด แล้วก็ไปปรับในการใช้ธาตุนั้นเช่นอาชีพ
ค่ะ
สี รูปทรงนะฮะ
ค่ะ
และอะไรอื่นๆอีกมากมายซึ่งเป็นความหมายของธาตุนั้นๆนะครับ วันนี้อาจารย์ก็คงจะสรุปให้ฟัง
อืม ค่ะ
เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มความกระจ่างให้กับคุณผู้ชมเองเพราะว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็อาจจะไม่คุ้นเคยกับเรื่องราวของดวงในแบบจีนกันนะคะเพราะว่าหลายท่านที่โทรเข้ามาแล้วถามถึงเรื่องว่าเอ๊ะจะทำอาชีพอะไรดี
ครับ
อาจารย์ก็จะบอกว่าเป็นคนที่มีธาตุนี้นะควรจะทำอาชีพแบบนี้คุณผู้ชมก็จะได้ความกระจ่างไปหรืออย่างอาทิตย์ก่อนๆเนี่ยค่ะที่มีคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาแล้วเป็นผู้หญิงและอาจารย์ก็แนะนำว่าให้ทำผมแบบเป็นลอนเป็นคลื่นเพราะว่าจะต้องการเสริมดวงด้วยธาตุน้ำนะคะรวมถึงหลายๆอาทิตย์ค่ะที่เราพูดถึงเรื่องของกระเป๋าสตางค์กันกับกระเป๋าสตางค์สีไหนที่เหมาะกับคุณผู้ชมที่เกิดในวันเดือนปีที่แตกต่างกันอาจารย์ก็มีการแนะนำว่าถ้าคุณผู้ชมขาดธาตุนี้ก็ควรจะใช้กระเป๋าสตางค์แบบนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นดวงในแบบของโป๊ยหยี่ชี้ชะตาก็คือดวงในแบบของจีนนั่นเองค่ะก่อนที่เราจะไปพักกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตย้ำถึง
ครับ ครับ
SMS กันอีกสักหนึ่งรอบละกันนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะส่ง SMS เข้ามาดูดวงในรายการค่ะสามารถทำได้โดยการพิมพ์คำว่าทีวีนะคะเว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณค่ะส่งมาที่หมายเลข 4890000 นะคะข้อความของท่านก็จะต้องประกอบไปด้วยวันเดือนปีเกิดค่ะและเวลาเกิดนะคะพร้อมกับระบุเพศมาด้วยค่ะว่าเป็นเพศชายหรือว่าเป็นเพศหญิงนะคะแล้วส่งมาที่หมายเลข 4890000 ค่ะส่วนสายโทรศัพท์นะคะเราก็ยังคงเปิดตลอดเวลาค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะโทรศัพท์เข้ามาดูดวงแบบสดๆในรายการกับอาจารย์ภูมิพัฒน์มั่งคั่งสกุลนะคะก็โทรเข้ามาได้ค่ะหมายเลข 02 ค่ะ 276 8528-9 ค่ะ 02 276 8528-9 นะคะและเพิ่มเติมในอาทิตย์หน้าค่ะที่เราจะมีการขยับเวลาขึ้นนะคะในอาทิตย์หน้าเราก็จะมาเจอกับคุณผู้ชมเร็วขึ้นค่ะนั่นก็คือเวลา 16 นาฬิกานะคะโดยประมาณถึงเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีค่ะก็พบกันเร็วขึ้นอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ รวมถึงช่องทางการรับชมช่อง SMMTV กันด้วยค่ะในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะเราก็มีช่องทางเพิ่มเติมค่ะให้คุณผู้ชมได้รับชมช่อง SMMTV Sport and Variety ของเรานะคะนั่นก็คือการชมผ่านดาวเทียมน้องใหม่ค่ะที่มีชื่อดาวเทียมว่า One Sky นะคะในช่อง 122 ค่ะเริ่มวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะส่วนช่องทางการรับชมอื่นๆค่ะอย่างเช่นการรับชมผ่านดาวเทียมไทยคมก็ยังคงไว้เหมือนเช่นเคยนะคะแล้วก็ในวันนี้ค่ะอาจารย์ก็เป็นวันครบรอบด้วย
ครับ
กับการครบรอบ 1 ปีของสถานี SMMTV รวมถึง 1 ปีของรายการโป๊ยหยี่ชี้ชะตาด้วยต้องเรียนถามอาจารย์ว่า 1 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ จริงๆท่านผู้ชมเนี่ยที่เป็นแฟนประจำมาติดตามกันมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็ เริ่มคุ้นเคยแล้วเริ่มคุ้นเคยในวิธีการดูดวงแบบของอาจารย์นะ
ค่ะ
คุ้นเคยนะครับเปิดมาทีไรเวลามีท่านผู้ชมมาดูดวงก็จะต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าท่านเกิดในปีเดือนวันเวลานักษัตริย์อะไรธาตุอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็คำแนะนำที่อาจารย์เนี่ยได้แนะนำคุณผู้ชมไปตลอดระยะเวลา1ปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ อย่างที่เมื่อกี้เรียนให้คุณปาทราบว่า
ค่ะ
ก็แนะนำด้วยการ ดูว่าเขาต้องการธาตุใดแล้วก็จะไม่ว่าจะเป็นที่บอกว่าเป็นเรื่องของสีของกระเป๋า
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องของการไว้ทรงผมเพราะบางท่านแปลกใจเอ๊ะ
ค่ะ
มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องไว้ทรงผมด้วยล่ะ
อืม
ใช่ไหมบางท่านเอ๊ะ มีแบบนี้ด้วยเหรอการปรับเสริมดวง
ค่ะ
อาจารย์เรียนให้ทราบว่ามีครับ
อื
นะ
ม
อาจารย์เองเนี่ยก่อนจะแนะนำท่านผู้ชมเนี่ยอาจารย์เนี่ยต้องปฏิบัติมาก่อน
ค่ะ
นะถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะ1ปีที่ผ่านมาเนี่ย อาจารย์จะไว้ผมสั้นตลอด
อืม
นะอันนี้ก็คือ หรือเป็นเรื่องทิศเรื่องกระเป๋าต่างๆอาจารย์ก็ใช้สูตรนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วปรากฏว่ามันทำให้ชีวิตดีขึ้น
ค่ะ
ก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชม
ให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกัน
แล้วหลายๆท่านก็พบว่าความสำเร็จนะฮะ
ค่ะ
ที่จัดมานี่มีบางท่านเนี่ย มีแนะนำอยู่ท่านหนึ่งจำได้เลยนะแนะนำให้ไปใช้กระเป๋าสีแดง
ค่ะ ค่ะ
พอเข้าไปซื้อกระเป๋าสีแดงอีกอาทิตย์หนึ่งมาเนี่ยเขาโทรเข้ามาในรายการเลยนะว่าอาจารย์ที่แนะนำไปเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยไปซื้อแล้วนี่ปรากฏว่าพอได้กระเป๋าสีแดงมาเนี่ยเงินทองดีมีโชคมีลาภ
ค่ะ อ
ก็มีโทรืมา
ม
ขอบคุณอาจารย์กลางรายการก็มีนะครับแล้วก็มีหลายหลายท่านก็ได้รับความรู้นะฮะเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ในเรื่องของดวงจีนหรือโป๊ยหยี่นี่นะฮะ
ค่ะ
มันจะไปอิงกับเรื่องฤกษ์ยามไปอิงกับเรื่องของฮวงจุ้ย
ค่ะ ค่ะ
นะก็จะมีแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับทราบเป็นความรู้ในการจัดรายการในแต่ละครั้งในช่วงแรก
ค่ะ ค่ะ
นะก็ถือว่า ท่านผู้ชมที่ติดตามชมกันเป็นประจำเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ
อืม
ก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามชมกันต่อไปนะครับ
ถูกต้องค่ะอาจารย์นี่สำคัญเลยทีเดียวก็หวังว่าการขยับเวลาในครั้งนี้ขึ้นมาเป็น
ครับ
4 โมงถึง 5 โมงครึ่งเนี่ยก็น่าจะสามารถตอบโจทย์ให้กับคุณผู้ชมได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าก็มีคุณผู้ชมหลายๆท่านที่บอกเข้ามาว่าเอ๊ะรายการค่อนข้างที่จะอยู่ในตอนเย็นนะคะบางทีคุณแม่บ้านหลายๆท่านก็ติดภารกิจกันในตอนเย็นอะไรแบบนี้ก็อาจจะไม่สะดวก
จริงๆจริงๆรายการโหราศาสตร์ในหลายๆวันหรือว่ารายการโป๊ยหยี่ของอาจารย์เองเนี่ยในตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาก็มีการ
ค่ะ
ออกอากาศกันเนี่ยในบางช่วงบางเดือนก็จะมีหมุนเวียนเปลี่ยนไปใน
มีการปรับเปลี่ยนเวลาค่ะ
ปรับเวลานะฮะซึ่งเดิมเริ่มต้นเลยเนี่ยที่มาดำเนินรายการโป๊ยหยี่ชี้ชะตาเนี่ย
ค่ะ
5 เดือนแรกนี่จัดวันเสาร์กับวันอาทิตย์
ก็พบกันสุดสัปดาห์เฉย
นะฮะ วันเสาร์นะฮะวันเสาร์แล้วบางทีก็มีบางเดือนก็มีทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์
ๆค่ะหลังจากนั้นก็
นะ หลังจากนั้นก็มีมาขยับมาเป็นวันธรรมดา
ขยับขึ้นมา ค่ะ
8 โมงเช้า
โอ้โห
8 โมงเช้าถึง 8 โมงนะ
เช้ามากเลยทีเดียว ค่ะ
แล้วก็ขยับมาเรื่อยนะฮะจนมา
ค่ะ
มีช่วงจัดวันพุธพฤหัส
ค่ะ
10 โมงก็เคยจัด
10 โมงตอนเช้า
10 โมงถึง 11 โมงตอนเช้านะแล้วก็มาณวันนี้
ค่ะ
ล่าสุดนี้ก็ทุกวันศุกร์
ค่ะ
นะฮะ
ก็แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์จะดูดวงในแบบไทยด้วย
คืออย่างนี้ฮะ คือบางท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมบางทีเปิดมาเจออาจารย์ดูดวงไทย
ค่ะบางทีก็เจออาจารย์ดูดวงจีน
จริงๆรายการประจำของอาจารย์เองเนี่ยคือรายการโป๊ยหยี่ชี้ชะตาแต่ว่าเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเนี่ย อาจารย์ท่านอื่นๆที่จัดในวันที่ไม่ใช่วันศุกร์นะ
ค่ะ
หรือว่าที่ไม่ใช่ในวันอื่นๆนะ
ค่ะ
บางทีท่านติดภารกิจ
อาจารย์ก็
อาจารย์เองก็ต้องมาแทน
จะมาดูแลคุณผู้ชมแทนเพราะว่าคุณผู้ชมก็รอจะดูดวงกัน
นะ แต่คราวนี้ถ้าอาจารย์มาดูแทนนี่อาจารย์จะใช้ดวงไทย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเป็นรายการโป๊ยหยี่ก็เป็นดวงจีน
อืม
เพราะว่าอาจารย์เองก็ <coughs> คุกคีศึกษาทั้งดวงจีนดวงไทยมานะฮะ
ค่ะ
นับจนถึงวันนี้ปีนี้ย่างเข้าปีที่30แล้ว
ค่ะ
ที่ คุกคีค้นคว้าศึกษาแล้วก็ดูดวงชะตาต่างๆมานะฮะ ดังนั้นอาจารย์จะจัดดวงไทยก็ได้ดวงจีนก็ได้นะฮะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าอาจารย์ก็มีความเชี่ยวชาญทั้งสองด้านเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้จะต้องขอพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะแล้วช่วงหน้าเราจะกลับมาดูดวงกันสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ส่ง
ครับ
SMS เข้ามาก็ตอนนี้ส่งเข้ามายังทันนะคะจะได้มาร่วมดูดวงกับอาจารย์ภูมิพัฒน์กันช่วงหน้ากลับมาสักครู่เดียวค่ะ
พร้อมจะให้คุณ สิ่งดีๆพร้อมจะให้คุณ จากใจที่มีรอยยิ้ม นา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  นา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 
บริการดีๆ พร้อมรอยยิ้มที่อีซูซุมีให้คุณเสมอ
ยิ้มจากใจเราเพื่อความสุขในใจคุณ อีซูซุ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ TPI ฮูมิกสูตรปรับปรุงดิน ช่วยให้ดินร่วนซุยพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็น เพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกร พร้อมวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ